حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، صل وسلم يا الله على.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่รักครับผมนายโยครับรายงานตัววันนี้ผมมาพร้อมกับใครเอ่ยวันนี้แม่ดารา
ผม ยุบขานดัสกรครับ
แน่ยุบขามดัสกรวันนี้ผมอยู่กับคนดังแล้วนะเป็นดาราด้วย
ก็ไม่ดังนะครับแต่ว่าก็น่าจะไปมาทั่วประเทศไทยแล้ว
เป็นอะไรกับคุณดามดัสกรนะ
ผมเป็นน้องของพี่ดาเป็นน้องบุญธรรม
เป็นน้องบุญธรรมใช่ไหม
ครับใช่ชื่อยุบขานดัสกร
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นชื่อผมเนี่ยเป็นคุณ อาฉลองภักดีวิจิตรเป็นคนตั้งให้
คนตั้งให้เลยนะฮะ
ครับ ยุบขาน
เห็นไหมล่ะ
แล้วว่า
โอ้โห
พี่ดามก็ให้นามสกุลใช้ดัสกรยุบขานดัสกร
ครับผม
ก็
ประสบการณ์เหลือเฟือเลยครับนะ
กลมกลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อมนะฮะฮะ
กลมกล่อมเหมือนกาแฟนี่แหละ
มันกาแฟเนี่ยโอ้กาแฟนี่ฮะลองหน่อยลองพูดถึงกาแฟหน่อยกาแฟเนี่ยฮะ
เอ้ ยกลมกล่อม โอ้โหกาแฟนี่มัน
กาแฟอะไรเอ่ยเนี่ย
คือยังไงอ่ะ
ครับมันเป็นยังไงอ่ะ
ปู่สู้นี่มันชื่อก็บอกไปแล้วว่าปู่สู้ปู่สู้ใช่ไหม
โอ้สู้ อ่า มันสู้ยังไงปู่เนี่ยขนาดรุ่นปู่แล้วยังสู้นะ
แม้แต่คุณปู่เนี่ย ยังสู้เลยมาก
ฮะ
มีกำลังวังชากินแล้วดีมากครับ
กินแล้วเคยทานหรือครับจริงเคยทานหรือยัง
เคยครับเคย
เคยทานแล้วอาการมันเป็นยังไงครับเนี่ยอาการมันบอกยังไงอ่ะ
ครับ ตอนนี้มีคนมาถามผมทุกวันเลยบอกว่า
ครับปู่สู้นี่นะ
เออช่วยทำยังไง
โอ้ถึงต้องตามมานี่นะ
เออมาผมตามมาดูสิว่าโอ้มัน
ตามมาดูว่า
สิ่งต่อไป
เป็นยังไง
ของแท้ของจริงเป็นยังไง
นี้ คือรายงานจาก
ยังสู้เลยก็
โอ้โหปู่สู้นี่ฮะ
ABC Prime Time Live
ดู
ดู
เออ
Investigative Report ปี
ขนาดคุณปู่แล้วนะฮะ
เออ
2005 โดย
70 แล้ว
สู้
ผลลัพธ์อยู่เหนือความคาดหมาย
นะ60 แล้วยังต้องลุกขึ้นมาสู้มันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่เรื่อง
ถูกต้องครับมัน
คุณต้องการจะได้รับประโยชน์จากการย้อน
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้อง
อัศจรรย์เรื่องต่างๆเพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
เวลากลับ
ใช่ครับ
นะฮะสิ่งสำคัญนะเพราะส่วนประกอบนะฮะแน่นอน
อะไรที่ประโยชน์เราก็กิน
ส่วนผสมทั้งหมดนะฮะส่วนประกอบของที่นี่นะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย
ไหนลองบอก ว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมเนี่ยพอจะรู้ไหม
โอ้โหแต่ มันมีสารพัดตั้งแต่เห็ดลิ้นจือละนะทางเช่านะมันมีหมดแล้วเนี่ยนะ
อื ม
เราก็บ่งบอกอยู่แล้ว
อืม
นะฮะว่าของอย่างนี้นะฮะมันจะโสมก็ยังมีนะ นี่
มีโสมด้วยนะ
มีโสมด้วย
มีหน้ามันก็กระชุ่มกระชวยนะโอ้โห
อ่ะ โอ้โหนี่ดูหน้านะดูหน้าเห็นไหม
อื้อหือ
มันต้องทานอยู่แล้วใช่ไหมมันต้องทานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อื้อหือ
ก่อนจะทำภารกิจหรือก่อนจะนี่เห็นดูหน้าดูหน้าเห็นไหมล่ะ
อ่า ดูดิ
ดู นี่ฮะ
ก่อนที่จะลงไปหว่านไถอะไรเราก็ต้องมีกำลัง
เห็นไหมล่ะนะ
เหมือนปลูกข้าวปลูกอะไรเออมันต้องมี
ก่อนจะปลูกข้าวปลูกนา มันต้อง
มันต้อง
นี่ก่อนที่
ง้างเงื้อหน่อยมันต้องง้างเงื้อมันต้องง้างเงื้ออย่าง้างเงื้อ
ถูกต้องอย่าไปงั้น
จัดเลย
จัดเลยปูสู้
ปู สู้ตอนนี้
วันนี้
ผมพูดแล้วผมอายนะ
อายนะ
เออผมไม่อยากพูดเลยเนี่ย
ของพันนี้เขาบอกว่าอายครูไม่รู้แม่
นะ
อายครูไม่รู้วิชา
อายครูก็ไม่รู้วิชา
อายแม่ค้ามาอายแม่ค้าไม่กินนมถ้า
โอ้
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะสู้คุณต้องมีกระสุนไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ต้องมีกระสุน
มีกระสุน
เราต้องเตรียมกระสุนไว้
เป็นนักรบนี่ฮะเราสู้เนี่ยเป็นนักรบนะ
ปู่สู้ดิ ชื่อ ปู่สู้ดิมันต้องสู้นะ
ใช่แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะเห็นไหม
เออใช่ไหมบางโบกเนี่ยดูดิ
ใครสนใจนะโทรกิ้งกลางเข้ามาวันนี้เขามีชุดโปรโมชั่นด้วย
เก่งขึ้นมาเลย ฮะ
โปรโมชั่นนะปกติเนี่ยกล่องหนึ่งนะฮะที่ประกาศขายเนี่ย499
เหรอ เอาแล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ
499วันนี้นะฮะถ้าโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บเนี่ยโทรเข้ามาเลยสนใจ
เนอะ
แล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ได้นะฮะ
อยู่เป็นไงโอสับขึ้นไหม
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยโทรเลยครับขึ้นมาเลย
เออ
ท่านสามารถจะติดต่อได้ซื้อราคาที่พิเศษเลย
พิเศษ
3 กล่อง
อ่ะ
999
999โอ้โหท่านผู้ชมครับ
999 3 กล่องนะ
999กี่กล่องนะ
3 กล่องเลยครับ
3กล่องเลยเนี่ยดูดิ
ครับดู3 กล่องนะครับนี่ฮะพิเศษเลยโทรเข้ามา999 999 บาทวันนี้ 3 กล่องนี่ฮะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมทุกฟังนี่ฮะที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
เออ ครับ
ได้รับลิ้มชิมรสว่าของเขาดีแท้แน่จริง
อย่าอายนะอย่าอายอย่าอายนะอย่าอาย
อย่าอาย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 นี่ฮะนะอันนี้นี่
อันนี้ โอ้โห
นี่นี่อันนี้คือผู้สนับสนุนรายการของเรา นอกจากนี้ยังขอขอบคุณทางด้าน
อืม
สมาคมสื่อกลาง
ใช่ใช่ใช่
มุสลิมเพื่อ
ครับผม
สังคมไทย
ใช่ครับ
ท่านนายกสมาคมคือท่าน วีระซอเซนอันนี้นะฮะ
อ่าฮะนี่
แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะท่าน
จะลืมไม่ได้เลยตรงนี้แม่
อามินนุตโยธิน
ใช่ครับใช่
ผู้ใหญ่มินของเรานี่แหละนะ
ค่ะผู้ใหญ่มิ้นผู้ใหญ่มิ้น
ท่านเป็นคนเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มีโอกาสนะฮะ
เอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ได้มีโอกาสเข้ามาทำรายการวันนี้นะฮะ
ครับ
อ้าวท่านมีอะไรจะเล่านะ
ให้ ไม่ก็ให้เรารู้จักใช้ปู่สู้ให้เป็น
แน่นอนแน่นอนครับนะ
จะต้องมีวิธีการยังไงกินเวลาไหนยังไงให้ท่านแนะนำหน่อยแนะนำ
ที่สำคัญอย่างนี้นะคนที่เป็นโรคหัวใจก็ดีเป็นเบาหวานความดันเนี่ยฮะ
อื ม อือหือ
ท่านทานได้ไหม
เป็นไงเป็นไง
เอาบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วนะฮะ
อือหือ
บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วนะฮะ
เออ
ไม่อยากให้ทานใช่ไหมเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงต่อร่างกาย
เอ อใช่ใช่ อืมแล้วเป็นไง
แต่บางคนที่เป็นแล้วนะทำใบพาดลองทานแล้ววันนี้นะ เพียงแต่ว่าวันนี้ปริมาณการทานนี่นะ
อืมเป็นไง
ซองหนึ่งนี่นะท่านก็สามารถที่จะทานได้ถึง4 ครั้งเนี่ยนี่เขามีวิธีการทานนะ
อ๋อบอกท่านผู้ชมหน่อยเนี่ยสำคัญครับ
บอกว่าซองหนึ่งเนี่ยปกตินี่ฮะ
ครับ
ถ้าคนอย่างพวกเราชาติจะอยากปฏิบัติหน้าที่
อืมอืม
นะหรือว่าลงสนามรบแล้วนะ
ใช่ครับ
อยากจะมีกระสุนนะเอาง่ายๆบนหนึ่งนะ
ถูกถูกครับถูก
ท่านจำเป็นต้องครึ่งซองหรือซองหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านมีโรคประจำตัวเนี่ยฮะจริงๆแล้วเราไม่อยากได้เงินของท่านนะ
อืม ไม่อยากไม่อยาก
แต่ว่าผู้ชายเราเขาบอกว่าฆ่าได้ยาม
เฮ้ยอยากไม่ได้สิ
รักไม่ได้โอ้โหพอ่เจอแล้วมันทำยังไงครับ
แม ไม่ได้
ที่สำคัญท่านครับท่านอยู่ยุบฮะ
อืม
เราต้องพัฒนาร่างกายของเราก่อนเมื่อมันเสื่อมใช่ไหม
ใช่ ถูก ครับครับผม
เมื่อมันถดถอย
อ่า
ต้องมีวิธีการยังไง
มีวิธีการยังไง
ซ่อมแซม
ซ่อมแซม
เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
แน่นอน
โอ้โห
อันนี้ถึงบอกว่าเราต้องซ่อมแซมก่อน
อันนี้สำคัญ ใช่ครับ
เอาตรงนี้ไปบำรุงเอาไปซ่อมแซม
อืมฮึ อืมฮึ
รับรองว่า แม่ คำว่าปู่ยังสู้เลย
ปู่ยังสู้อ่ะ
เรา ปู่ยังสู้เราไม่อยากจะพูดอะไรมากตอนนี้เราพูดถึงเดี๋ยวจะหาเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ
เนี่ย พูดมากเดี๋ยวหาว่าเราจะมาอะไรก็ปู่สู้
นะนะ แต่ว่ายุคนี้เป็นยุคของการแบ่งปัน
ต้องแบ่งปันมีดีต้องบอกต่อ
ถูกต้อง
นี่ดีจริงๆนะผมถึงบอกต่องั้นผมจะไม่กล้าบอกต่อแล้วคือผมเจอแล้วเจ้าของนี่โอ้โหใจดีมาก
นะ วันนี้ผมเห็นรถท่านเนี้ย มีรถตำรวจนำด้วยนะโอ้โห
ใจ โอ
ผมตก้ใจนึกว่าใครมาหนอนึกว่านักการเมืองที่ไหนได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ เรามามวลชนสำคัญ
มามวลชนพอสุดท้ายโอ้ท่านบอกโอ้ตา
ไม่มีอะไร
ท่านมาตามดูตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับมา
มาตามดูตรงนี้มา
ผมตามมา
หลวงปู่สู้นี่นะ
นี่ปู่สู้เนี่ยผมแหมผมทำรายการผมแวะมาเรื่อยเลยนะ
ปู่สู้เลย แหม นี่
ผมมาตามหาตัวนี้
วันนี้ท่านได้ของดีติดไม้ติดมือไปแล้วล่ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
<laughs> สุดยอดเลยครับว่านี่
นี่เรื่องจริงฮะนี่จริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเนี่ยสรรพคุณของมันนะฮะ
อันนี้จริงเลยนะเนี่ย
มันต้องพูดถึง ถามว่าผู้หญิงทานได้ไหมมีคนกระซิบถามนะ
เนอะ
ผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดี
ผู้หญิงก็ทานได้เหรอ
ของพัน ทานได้
โอ
ของพันนี้เราจะกินครั้งเดียวกันไม่ได้
้ แนะนำหน่อยแนะนำ ไม่ได้
มันต้อง balance กันมันต้องเป็นของคู่กัน
อืม
ใช่ไหมฮะท่านว่ายังไงฮะ
ใช่ต้องกู้กันอย่างนี้เลย
ต้องคู่กัน <laughs> มาสุดท้ายเลยนะ
อ่าโอ้โห
นี่เห็นไหม โอ้ เหมือนไม่เหล็กปั๊บปั๊บเลยนะ
เหมือนไม่เล็กเลย
เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสุดยอดเลยนี่เนี่ยนะเนี่ยนี่คุณสมบัติของปู่สู้เราแหละนะ
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เออ รุนแรงจริงนะ
จริงๆแล้ว
เนี่ยกระเทือนเลยนะสั่นเลยนะดูดิ
จริงๆในห้างท่านมาด้วยนะ
โอ้โหนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
สั่นเลยมานี่แค่สัมผัสนะแค่สัมผัสนะเนี่ย
นี่นี่ เอ๊ะทำไมอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
เออ
สั่นสู้เนี่ย
ลองดูดิเออ
<laughs> สั่นสู้เลย สุดยอดเลย
ต้องบิสมิลลาห์ก่อนแล้วเดี๋ยวกิน ดีเอง
อ้าวนี่คือเรื่องราวที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังอ้าวคราวนี้เรามาเรื่องสู่สาระนิดหนึ่ง
ใช่ไหม ครับผม ได้ ได้ได้ไง
เมื่อคืนนี้
เป็นไงเมื่อคืน
ฉายภาพให้ผมหน่อยได้ไหมบิ๊กแปะมาบิ๊กแปะมา
เนอะ โอ้พี่แป๊ะ
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
เหรอ
ท่านไปบวชอยู่ใช่ไหม
บวชอยู่
ท่านสึกแล้วนะ
สึกแล้วเหรอ
สึกแล้วท่าน
ผมเห็นแวบๆ
ส่งภาพมาให้ผมหน่อย
อ๋อมีภาพด้วยเหรอครับ
วันนี้ มีภาพ
มา
แม่บรรดานี่คนที่จะเป็นนักการเมืองส่วนใหญ่มาเปิดตัวที่หนองจอกนะ
เปิดตัวที่นี่ดิ
แล้วได้ตำแหน่งด้วย
ได้เหรอ
ได้ตำแหน่งด้วยเพราะวันนี้ผมดูจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะ
เป็นไงบ้าง มามีตัวเก่ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนี่ฮะ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยผมเห็นชื่อท่านนิดนึงนะ
เออได้เออได้ไม่เป็นไร
ได้นะ ผมเห็นท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตร มาลงครั้งแรก
นะครับ
มาเปิดตัวที่หนองจอก
ที่หนองจอกนี่นะ
หนองจอกเลยมาเปิดตัวนะ
โอ้โห
อันนี้ มาครั้งที่สอง
เออฮะ
ตอนนั้นประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะส่งหรือไม่ส่ง
อืม
นะฮะเพราะมีตัวชิงอยู่
อืม ตัวจริงมีอยู่
กับหม่อมสุขุมพันธ์ในครั้งที่สองนะ
ใช่ครับ
แต่ท่านสุขุมพันธ์บริพัตรก็ท่านก็ใช้วิธีการเหมือนครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่
มาเปิดตัวที่เนี่ยที่หนองจอกเห็นภาพไหมครับนะ
เออ
ภาพของ นี่ท่านจักรทิพย์ชัยจินดานี่ฮะ
เหรอ โอ้โห
เห็นไหมมาเปิดตัวแล้วเขาบอกชิมลาง
แม่ ชิมลาง
มาชิมลางที่หนองจอกเมื่อวานนี่ที่
เออ
เคหะฉลองกรุง
เออ
มาเปิดตัวบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะแน่
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
เฮ้ยจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับพวกเราได้ไง
แน่ผมก็บอกว่าอย่างนี้ต้องฝากชาวบ้านจริงไหมอันนี้ท่านพูดกับชาวบ้าน
ต้องคุยกับชาวบ้าน
ท่านพูดกับชาวบ้าน
ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะ
อ่า
ผมเองเกษียณแล้ว
ใช่
เผื่อว่าผมจะได้มีโอกาสเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งแน่
ครับ ใช่ครับโอ้โห
นี่เปิดตัวนะ
แม้แต่ฝีมือท่านดีนะเนี่ย
ที่สำคัญนะ
ท่าน
วันนี้ก็คือการจัดมวยนะฮะ
ครับ
5 ธันวามหากุศลโดยสสกำนันสิริพงษ์รัศมีนะ
โอ้โหชื่อดังนี่กำนัน
เป็นสสในเขตหนองจอกของเรา
ดังมาก
ท่านก็เอามาเลยท่านครับท่านบิ๊กแป๊ะครับไปงานผม้
โอ นี่บิ๊กแป๊ะนี่
บิ๊กแป๊ะนี่
ใช่
นะอีกภาพหนึ่งเห็นกำนันไหม
เห็นเห็น
นี่เห็นภาพนี้นี่กำนันสิริพงษ์นี่ฮะ
เฮ้ยนี่คนดังนี่
อีกภาพหนึ่งครับกำนันสิริพงษ์บอกว่า
คนดังคนนี้
ต้องเปิดตัวเลยละงานนี้นะ
อืม
รับรองได้เลยละแน่นอนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นแหละเปิดตัวเลยนะ
แต่ผมชอบเหมือนกันนะ
เหรอ
ท่านบูนะบู
บูไหม อีกภาพหนึ่งไปเรื่อยไหม
แม่ผมชอบท่านไปปราบที่นู่นน่ะของ
เห็นไหม
ที่โคราชนะโอ้โห
นะ
ผมเห็น
โอ
ท่านทำอย่างเงี้ย้ เหมือนในหนังเลย
ขุนเขานางนอน
ขุนน้ำนางนอน
ขุนน้ำนางนอนขุนน้ำนางนอนจะมาน่ะที่ท่านแต่งตัวนะ
แม่ ท่านขึ้นไปอยู่บนเขาโน่นนะโอ้ผมว่า
นี่ฮะ เห็นไหม
ผมชอบนะ
วันเมื่อวานนี้ท่านมาเมื่อคืนนี้นะ มาเปิดตัวเลย
ท่านแอบมาหรือว่ามาแบบไหน
ผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะจริงๆแล้วก็มีลูกน้องของท่านนะเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะไปว่าเป็นผู้กำกับ
เหรอ
หนองจอก
เหรอ
ผู้กำกับสน.ลำผักชีรู้สึกจะไปร่วมด้วยช่วยกันนะ
อืม โอ้
โอ้รับรองว่า
แหม
กลางปี64นะสนุก
สนุกแน่เลยผมว่า
นี่แค่เริ่มเปิดนะ
โอ้โห
เริ่มเปิดนี่คือการเมืองเข้ามาเราต้องคุยกันนิดนึงนะ
ได้คุยได้ไม่เป็นไรเนี่ยเราวิเคราะห์
เพื่อที่จะบอกว่ามีการเคลื่อนไหวในพื้นที่เขตหนองจอกของเรา
คึกคักนะฮะ
คึกคักเลยเมื่อคืนนี้โอ้โหแล้วคนไปบริจาคการจัดงานเมื่อคืนนี้ท่านรู้ไหมจัดงานเพื่ออะไร
ลองเล่าให้ผมฟังเลยเนี่ยผมอยากรู้
มอบเงินให้ทั้งหมดให้กับ พวก ประธานหมู่บ้านนะประธานชุมชน ทั้งหมด 6ชุมชนเนี่ย
อืม โอ้
ทั้งหมดกี่ครอบครัวเรือน 5,000 ครอบครัวเรือน จำนวนประชากรเกือบ
อืม
30,000 คนนะ
ชอบชอบดีครับ
ได้เงินมาทั้งหมดปุ๊บเนี่ยเอาไปให้ชุมชนทั้งหมด6ชุมชนนี่ฮะเอาไปทำอะไรครับ
อืมเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปซื้อเครื่องออกกำลังกาย
โอ้โหฟิตเนสฟิตเนส
โอ้ ฟิตเนสนะให้คนแข็งแรงนี่
นี่เรา
ผมบอกว่าถึงบอกว่านี่ไง
เราก็ต้องปู่สู้เลยต้องกินเข้าไปหน่อยนึงดื่มดื่มดื่ม
ปู่สู้หน่อย แน่ๆให้บอก ผมกระซิบเลยบอกว่าตกลงนี่ท่านเดินกระฉับกระเฉงตรงนี้เนี่ยแม่มันต้องมีของดีว่างั้น
อ
แม่ผมลืมืติดไม้ติดมือไปวันปู่สู้ถึงบอกว่าท่านไปด้วยก็ดีนะวะนะ
ม แหม เอาไป เอาไปแหม
เดี๋ยววันหลังนี้
เป็นไรไม่เป็นไรวันหน้า
วันหน้านะ
เออ
วันหน้ามีอะไรกิ้งก้างผมโทรบอกนะ
อินชาอัลลอฮ์เลยเนี่ย
มาร่วมด้วยช่วยกันในหนองจอกของเรานะ
ต้อง ร่วมมือร่วมใจกันหน่อย
เนี่ยเห็นไหมเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลย
นะต้อง อืม อืม
เพราะว่างานใหญ่ๆอย่างนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วที่สำคัญก็คือยังไม่มีท่านจักรทิพย์คนเดียวนะนี่ท่านถาวรเสนเนียมมาด้วยนะ
อืมนี่
นี่ท่านถาวรมาด้วยนะ
แม่คึกคักเลย
ท่านรัฐม นตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานมาเปิดงาน
โอ้โห ใช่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 
เห็นไหม นี่ไม่ธรรมดาเมื่อวานนี่ฮะนี่เห็นไหม
โอ้โห
งานยิ่งใหญ่อลังการคนโอ้ล้นหลามเลยเห็นไหม
ที่หนองจอกเรานี่ทำอะไรยิ่งใหญ่ตลอดเลยนะ
ผมถึงเอายิ่งใหญ่เลยแล้วที่สำคัญวันนี้ผมบอกว่าใครมาเปิดตัวที่หนองจอกแล้วใครมาเปิดตัวก่อนค่อนข้างจะได้เปรียบและได้โอกาส
แม่ โอ้โหนี่
พอคนเริ่มรู้จักนี่
ชิงเปิดตัวก่อนเลย
เชียงเปิดแล้วนี่เราพูดถึง
เก่งมากเลยท่าน
แต่เขาบอกว่ายังไงฮะเขาบอกว่า
อืม
บิ๊กแป๊ะชิมลาง เฮ้ย
ชิมลาง
แต่ผมบอกว่าผมว่าไม่ใช่ บิ๊กแป๊ะเปิดตัว
อ๋อใหญ่กว่าชิมลาง
ไม่ต้องชิมลางเปิดตัวเลยเปิดตัวเลยเพราะว่าท่านฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องประชาชนคนหนองจอกเรียบร้อยแล้ว
เปิดตัวเลย เออนี่นี่นี่ โอ้ท่านฝากก่อนกลับเลยนะไม่ได้ต้อง
ฝากเลย ฝากเลยฝากเนื้อฝากตัว
รักแต่ผมชอบท่านนะเป็นงานส่วนตัวจริงๆผมไม่ได้ไปอะไรกับอะไรนะ
ชอบไหม เอานี่พูดจริงๆนะ
นี่พูดกันแบบเนื้อๆเลยนะ
ว่ายังไงครับเนี่ย
ส่วนตัวผมก็ชอบผม
ชอบใช่ไหม
รักมากเลยท่าน
เป็นคนที่ทำงานจริงจังนะ
โอ
มัน้มีภาพที่ค่อนข้างที่จะ
ไม่มีไม่มีไม่มีภาพไม่ดีไม่มี
ไม่มี
มีแต่ดี นะผมชื่นชม
นี่ ตำรวจยุคปัจจุบันค่อนข้างที่จะมีคุณธรรมเยอะนะ
จริงๆมีครับมีคุณธรรมมีสุดยอด
มีคุณธรรมนะ แล้วภาพลักษณ์ต่างๆที่มันเคยมีมันไม่ค่อยมีนี่นะคนหนึ่ง
จนท่านเกษียณวันท้ายสุดท่านก็น้ำตาไหลนะ
น้ำตาไหล
เออมีการมากราบที่รถเนี่ยกราบที่เข่าเลยนะ
ก็คือจะ นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นนะ นี่
เนี่ยสิ่งนี้เราก็ต้องคุยกัน
คุยกันเพื่อที่จะบอกกล่าวพี่น้องประชาชนคนหนองจอกของเราว่ามันมีกิจกรรมอะไรต่างๆในพื้นที่ของเรา
เพราะว่าเป็น เออ มันอบอุ่น
อบอุ่นนะ
อบอุ่นครับผมรู้สึกแบบอบอุ่น ตังหงิดตังหงิดแล้ว
ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะผมเองก็ผมก็ชอบติดตาม
ชอบไหม
ข่าวบ้านการเมืองอะไรผมก็ชอบติดตามครับ
อันนี้คือในพื้นที่หนองจอกของเราเราก็บอกเล่า90กันว่า
ครับ อืม บอกเล่ากัน
บอกว่ามันมีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะมันไม่แน่
ใช่ ไม่แน่
ข่าวข้างบนอาจจะต้องหยิบข่าวของชุมชนของเราหรือว่าอะไรต่างๆโซเชียลของเราไปเล่นไปดูต่างๆนะวันนึงเราไม่ว่ากันนะวันนึงนะฮะเป็นภาพที่ดีมากเลย
ใช่ เอาไป เล่นข่าวไม่ว่าเพราะว่าของเรานี่ เราเป็นเราเป็นส่วนหนึ่งของประชาชน
ใช่อย่าลืมว่าเราเองในฐานะเป็นสื่อด้วยนะ
เออ สังคม เป็นสื่อด้วยครับเป็นสื่อด้วยเป็นสื่อด้วย
เป็นสื่อด้วย รู้ไหมสื่อของเราเป็นฐานันดรที่สี่นะครับ
สำคัญใช่ไหม
สำคัญเลย
สำคัญยังไงลองเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
คือฐานันดรมันแบ่งเป็นสี่ก็คือความสำคัญก็คือตั้งแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินขึ้นมาขุนนางอะไรต่างๆ
ครับครับผม
เขาจัดสื่อมวลชนของเรามีความสำคัญต่างประเทศเขาถือมากเลยนะ
โอ้ผมภูมิใจมากเลยเนี่ย
คือความเป็นสื่อเนี่ยหมายความว่า จริยธรรมศีลธรรมของสื่อนั้นมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งอย่างอื่นสมมติว่าถ้าคุณผิดจริยธรรมหรือว่าจรรยาบรรณของสื่อใช่ไหม
อืม ใช่ครับ อืมฮึ
เขาจะไม่มีให้คุณออกนะ
อืม
ความเป็นสื่อพิเศษอย่างนี้ เพียงแต่ว่าเราคุยกันเฮ้ยมันไม่ดีนะ
โอ้
แต่ว่าถ้าเป็น
อืม
หน่วยงานต่างๆถ้าเป็นองค์กรเขาต้องเอาออกปลดออกเป็นจริยธรรมหรือศีลธรรมใช่ไหมแต่ความเป็นสื่อก็คือว่ามันจะมีแบรนด์ซึ่งกันว่าเรียกกันมาเตือนตลอดเอิน
ตลอดเลย อยู่ในตัวเราตลอด
ในตัวเราเพราะนั้นคือความเป็นสื่อค่อนข้างจะสูงกับจริยธรรมและศีลธรรม
ใช่ครับ
นี่คือความเป็นสื่อนะฮะก็บอกแล้วก็สิ่ง
จริยธรรมด้วยศีลธรรมด้วย
จะเขาเรียกจรรยาบรรณ
จรรยาบรรณ
จรรยาบรรณจริยธรรมเมื่อเดียวกันนะเดียวกันนะพวกนี้คือการมีศีลธรรม
ของสื่อ เดียวกันด้วย อยู่ในตัวเราเลย
ในจะดูเราถูกต้องเราก็คือส่วนหนึ่งที่เรามาทำสื่อนะ
อย่างผมเป็นนักแสดงอะทำไงผมต้องวางตัวยังไง
โอ้นักแสดงท่านนี้ก็เป็นคนของมหาชนอยู่แล้วนี่
จริงป่ะ
จริงเป็นคนมหาชน
โอ้
นะคนรู้จักทั่วทั้งประเทศถือว่าเป็นการให้ความสุข นะเป็นความให้เพลิดเพลิน
อื ม
กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ
ครับ
ท่านเห็นไหมล่ะ อาจจะย้อนกลับไปรุ่นพวกผมรุ่นเรานะ
ใช่ครับ
ตอนมิตรชัยบัญชาเสียเนี่ย
โอ้โห
คนร้องห่มร้องไห้แต่ทำไมเขาต้องเอาประวัติมาเล่นกันทุกวันนี้เราพูดถึงใช่ไหม
ใช่
อ้าวใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ
อ้าวดูแล้วก็มาหลังๆเนี่ยทำไมคืออย่าง จะเป็นผู้ร้ายเนี่ยก็พี่ชายของท่านทำไมคนถึงพูดถึงอ่ะพี่ดามเนี่ย
พี่ดามดัสกรไง
ทำไมคนถึงพูดอ่ะ
แม้แต่ผมไปไหนผมติดพระขม้าไม่ว่ากันใช่ไหม
โอ้นี่สุดยอดเลยเป็นสัญลักษณ์
นะ
เห็นไหม
เนี่ยดูเนี่ยพระขม้าต้องตลอดเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ท่านให้ความสุขกับพี่น้องประชาชน
แต่ผมรักนะรัก
นักการแสดง
ประชาชนรักการแสดงแล้วก็รักประชาชนด้วยการแสดงหนังของผมเนี่ยวันนี้ผมก็
ประชาชน
เอาใจช่วยอยากจะให้เข้าไปในหัวใจของประชาชนน่ะ
นะ จริงเปล่า
ทำยังไง
มีคนเขาคุยอย่างนี้บอกว่า
ไม่ใช่สักแต่ผมจะเล่นหนังอย่างเดียวไม่ใช่นะ
เขาบอกว่าอย่างนี้จริงไหม นักแสดงหลายคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
พอคนรู้จักเสร็จแล้วก็คือจะผันตัวเองเป็นนักการเมือง มีเป็นจริงไหมเป็นจริงไหมเป็นจริงไหม
ก็ผมนี่ไง
<laughs> ชัดเจนเลยนะ
ผมไม่พูดต่อละเพราะว่าเดี๋ยวจะมันพูดถึงการเมืองมากๆไม่ดี
ไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีนะ
ไม่ดีไม่ดีเรารักทุกคนดีกว่า
แต่รักทุกคนนะ
รักทุกคนให้ความอบอุ่นผมอยากได้ความรักกับทุกคนด้วยแล้วก็รักทุกคนด้วย
รักโอเครักทุกคน แน่นอน ใช่ใช่ใช่
ของในประเทศในโลกนี้ทั้งหมด
หรือไม่บางครั้งก็เป็นการเช็คเรตติ้งเราด้วยนะว่าคนเรารักมากน้อยขนาดไหน
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องโควิดจะบอกใช่ไหมแต่เราบอกเตือนประชาชนหน่อยเราเตือนกัน
โควิดเนี่ยคือกินร้อนช้อนกลาง
นี่ผมก็นั่งห่างจากท่านนะ
ห่างนะ
state quarantine เนี่ยว่าไง
กินร้อนช้อนกลางที่สำคัญก็คือว่า
ใช่ เราบอก
เราต้องปิดเอาไว้คือติดนี่เรามีนะพวกแมสเนี่ยติดนะ
มี
มีแมสนี่มี
กับผมเพิ่งออกมาแต่ว่าผมตรวจตลอดนะตรวจตลอด
มีแมสเนี่ยผมเอาไว้ไหนด้วย
มีอยู่ในอีกห้องหนึ่ง
ห้องนึงนะเราอยู่ห้องนะห้อง
นะ อยู่หลังเนี่ยตึกเนี่ยตึกนี้มันอ๋อมันมีกำแพงกั้นนะ
นี่ พอดีจะหาว่าไม่มี
ใช่ใช่มี
แมสเราติดตัวมันตลอดนะแมสเนี่ยเพียงแต่ว่าเราทำรายการนะฮะมันต้องเปิดปากคุย
ติดตลอด ใช่ใช่อย่างนี้ก็อย่างนี้
ปิดปากคุยนะ เราต้องมีแมสใช่ไหม
มีนี่
ต้องมีแมสประจำตัวแล้วก็จะมีเจลล้างมือมีแอลกอฮอล์พกพาพวกนี้นะฮะไม่บอกกล่าวกันพี่น้องครับนะเพื่อที่จะ
อือฮึ ใช่ใช่
วันนี้เขาบอกว่า โรค โควิด -19 นี่นะฮะมันเป็นการรวมกันระหว่าง2เชื้อเลยนะ เชื้อหนึ่งก็คือสารกับอกเอก
โอ้ซากับเอด
ซากับเอดเลยนะพูดถึงโรคซาร์เนี่ยนะว่า
เดี๋ยวนี้ก็มีวัคซีนแล้วเนี่ย
ถามว่าวัคซีนเองผมเห็นข่าวนะ
จะมาถึงเราไหมอ่ะพี่ลองบอกดิ
จะมาถึงเราไหม
บอกดิ
ตอนนี้คือญี่ปุ่นนี่ฮะประเทศญี่ปุ่นนะ
เป็นไงเป็นไงครับ
เขาจะฉีดให้กับทุกคน ปีหน้านี่ฮะจะฉีดให้กับจำนวนประชาชนทุกคนด้วย
เหรอครับ
วัคซีนเนี่ยฮะแต่ของเรานี่เราไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนล่ะ และที่สำคัญนะองค์กรเภสัชของเราเนี่ยผลิตได้หรือยัง
เนี่ยนี่สำคัญมากเลย
นี่สำคัญนะสำคัญนะ
อืม
ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันเรียบร้อยหมายความว่า การวิจัยก็ดี
อืม
การค้นพบของวัคซีนก็ดี
อืม
ว่ามันสามารถที่จะ รักษาได้
อืม ได้
อันนั้นแหละผมว่ามันสามารถที่จะทำให้เราเองนั้นสามารถที่จะประกอบวิชาชีพอะไรต่างๆที่มันดีกว่านี้วันนี้เราเห็นพี่น้องประชาชนนะแถวเชียงราย
พะเยา
พะเยา เชียงใหม่
เชียงใหม่
แล้วก็มาแถวๆที่บ้านเรานี่แถว
แม้แต่ค้าขายก็ลำบากอยู่แล้วตอนนี้นะ
โอ้ลำบากเลยลำบาก
เชียงใหม่นี่ยกหูมาเลยบอกพี่ร้านรวงอะไรไม่มีคนเลย
นั่นเห็นไหมล่ะ
แล้วทำยังไงนะพี่ ตอนนี้
ทีนี้จะทำยังไงเพราะมันเป็นไปทั่วโลกนี่ฮะ
ต้อง ต้องช่วยกันนะแบบนี้
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันทีนี้ก็คือว่าภาพลักษณ์ที่ออกมาที่สำคัญก็คือว่า
อือฮะ
เราเองจำเป็นอย่างยิ่งต้องดูแลตัวเองก่อน
อืม
แล้วเองก็คือว่าเราต้องสำนึกระลึกถึงชุมชน
ให้มาก
สังคมให้มาก
เอออย่าไปนึกถึงแต่ตัวเองไม่ได้
โอ้ใช่ท่านไปต่างประเทศท่านก็มาเก็บตัวซะ14วัน
เก็บตัว14วัน state quarantine
ไม่ใช่ว่าโอเคท่านไปแล้วท่านไปกอบโกยเงินจากต่างประเทศมา
ไม่ได้
เสร็จแล้วท่านจะเข้าประเทศโดยใช้อภิสิทธิ์เนี่ย
เข้ามา อภิสิทธิ์ส่วนตัว
อันนี้แหละผมถึงบอกว่าดาราก็ดีเลือกใครก็ตามนะพวกนี้
เราต้องช่วยกันช่วยกันบอกต่อว่าสังคมมันเป็นอย่างนี้
ต้องช่วยกันนะช่วยกันช่วยกัน ครับผม
เราจะต้องช่วยกันบริหารสังคมช่วยกัน
นี่เราอยากเห็นภาพตรงนี้
save ตัวเอง
save ตัวเอง
เนี่ยผมในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงคนหนึ่ง
ครับผม
ผมก็จะบอกกับพวกเราทุกคนว่าต้องเก็บตัวบางทีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหน ออกไปก็ต้องใส่แมสให้ปิดนั่งก็ต้องทิ้งระยะห่างเออ
ถูก ที่ยัง เนี่ยเอาคุยอย่างเงี้ยเพื่อความสบายใจนะ
เออมันต้องคุยกันอย่างเงี้ยเนี่ย เพื่อความสบายใจเพราะฉะนั้น แต่อย่าลืมปู่สู้นะ
โปสู้นะ
อันนี้ลืมไม่ได้
อ้าวโปสู้ท่านพูดถึงสรรพคุณหน่อยนะ
สรรพคุณมันแน่นอนอยู่แล้วพี่อินชาอัลลอฮ์
มันเป็นยังไง
ก็คือแหมผม
เอาอีกครั้งหนึ่ง
มันพูดไม่ได้แต่ว่าบอกคำเดียวว่า ดีมากอย่างนี้ดีกว่าอินชาอัลลอฮ์เลยครับดีมากดีมาก
ดีมากนะ เด็กวัยรุ่นฐานได้ไหม
เด็กวัยรุ่นผมต้องถามพี่ดีกว่า ไอพี่ลองบอกนี่เด็กวัยรุ่นทานได้ไหม
โอ้โหใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
อ่ะ อันนี้เป็นไงทุกเพศทุกวัยเลยเหรอ
ทุกเพศทุกวัยเลยผมพูดได้เลยนะเกี่ยวกับ สำหรับที่บางคนบอกว่าฉันอายุ33ปีทานได้ไหม
เมื่อกี้71ยังมาเลย
71มาแล้วนะ
อยู่ข้างหลัง
ที่สำคัญบอกว่าวันนี้ทานไปแล้ว3กล่อง
อือ ครับครับผม
นะ อายุ71แม่ท่านก็บอกว่าลูกคนสุดท้องเนี่ย10ขวบด้วยถามว่ามันจะดีหรือไม่ดีนี่เป็นการันตีเลยนะ
อือ โอ้โห ลูกคนสุดท้อง
คนสุดท้องคน 70แล้ว 73ด้วย
สิบสิบ สิบขวบ
10ขวบ
มาแล้วภรรยาบอกแม่คนเล็ก
<laughs> เนี่ยกระซิบดิ
40 กว่า40
10เบาจะที่ไหนละงานนี่
ไม่ธรรมดา
แล้วไม่ธรรมดาเนี่ย
จริง
ทีนี้กล้าพูดได้เลยว่าคนเขาต้องมีของดี
ต้องมีดีสิ
ต้องมีดีถึงกล้าพูดออกมายืนยันถึงว่าโอเคผมนี่73แล้วนะ
เออ จริงเหรอ
73แล้ว
ท่านเหรอ
เขาเล่า
อ๋อตัวเขาเมื่อกี้ผมได้ยิน
คน เห็นไหมนะถามว่าเขาบอกว่ายืนหยัดอยู่ได้เพราะปู่สู้
อยู่ ปู่สู้ ปู่สู้
เห็นไหมปู่สู้ผมบอกแล้ว
โอ้โหนี่หนังสือยังสั่นเลยไหมเนี่ย
เห็นไหมล่ะนี่ อันนี้คือของดี
ของดีของดี
นี่ของดีอ้าวท่านมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังไหมตัวท่านเอง
ผมก็ไม่มีอะไรก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทุกเรื่องอะผมมีทุกเรื่องคุยกันเรื่องในหนังเรื่องอะไรอยาก
เล่าไปเลยครับนะ เป็น
ชาวบ้านประชาชนพวกเราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องในหนังก็ ถามผมได้
อ๋อเขาถามหนังใช่ไหม
เออ
ตอนนี้คือ
เรื่องถ่ายหนังเรื่องอะไรเงี้ยจะรู้
ธุรกิจหนังเป็นไงบ้างธุรกิจหนัง
ธุรกิจหนังตอนนี้ละคร
ตอนนี้นะ ละครเนี่ย
ก็มีกัน บางช่วงก่อนนี่จะถูก
แย่หน่อย
หยุดเพราะว่าโควิดมาเนี่ย
โควิด
ทำให้ทุกอย่างมัน
อ่า
หยุดหมด หยุดการถ่ายทำก็กำหนดตัวแสดงกี่คน
อืม อ๋อ
อะไรกี่คนเพราะเราต้อง save ไปหมดเลย
ครับอืม
save คนก่อนบุคลากรอะไรอะไรแต่ว่ารายการเนี่ยไม่ต้อง
อ่า
save เพราะว่าเราก็ถ่ายทำกันทุกวัน
อืม
รายการเราก็ก่อนที่จะเข้ามาเราก็มีการตรวจอะไรต่ออะไรทุกอย่างถูกต้องหมดเลยไม่มีอะไร
โอ้ ครับ โอ้โหนี่จริงๆแล้ว การสนทนาพูดคุยกันมันออกอรรถรสแต่ว่าเวลามันหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ใช่
อ้าวเราสองคนจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، صل وسلم يا الله على.